เมื่อเช้า ผมเปิดดิก อีกคำหนึ่ง ด้วยความรู้สึกเออสนุกดีนะ การเมืองยุคนายกแพทองธารเนี่ยทำให้ผมมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับมันมีคำที่ เขาถกเถียงกันใน ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ในข่าวช่องต่างๆในสื่อสารพัดสื่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารแต่งตัวสวยแต่ว่า มันสวยเกินไปที่จะลุยนะ <laughs> โอเคก็ไม่ได้แต่งตัวลุยน้ำแต่งตัวไป ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลและยืนแถลงข่าวโอ้ทุกคนเสื้อสวยหมดเลยอ่ะผมไม่มีตังค์ซื้อเสื้อแบบนี้นะครับผมมีกินมีใช้แต่ไม่มีตังค์เหลือซื้อเสื้อแพงๆนะ คุณ แพทองธารเนี่ยแต่งตัวสวยทุกวันเลยผมก็เลยอิจฉาว่าไอ้ลูกคนรวยนี่มันจริงๆเลยนะอยากจะ เราก็ไม่รวยเหมือนเขาอิจฉาเขามากกว่าเดี๋ยวเถอะจะมีคนมาวิจารณ์ว่าแฟชั่นเสื้อผ้าราคาเท่าไหร่รองนาฬิกาอะไรรองเท้าอะไรเนี่ยครับแล้วมันก็จะกลายเป็นคำถามยุแยงนะครับ นะครับแต่เมื่อวานสื่อเขาถามอะไรบางอย่างเขาถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหม ขออนุญาตไทย พี บี เอส เพื่อนร่วมยุคของผมนะครับผมก็ยืมภาพข่าวจากไทย พี บี เอส มาเพื่อเอาภาพเพราะมันเสื้อมันสวยอ่ะสวยนะผมไม่มีตังค์ซื้อนะผมจำได้ว่า มันเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วเนี่ยผมมีเสื้อไหมจากราชภัฏสุรินทร์เขาให้มาตอนเราไปบรรยายเรื่องอาเซียนอ่ะเป็นเสื้อไหมแบบอีสานเขาทำมาให้สวยเลยนะครับแล้วมันก็ สี สีน้ำเงินสีสวยแล้วไปซักแล้ว สีอื่นมันตกลงมา เสื้อยืดสีอื่นสีแดงตกเสื้อผมเลยเสียไปเลยใส่ไปงานไหนไม่ได้ก็เลยไปให้ร้านย้อมผ้าปักซอยย้อมเป็นสีดำ แล้วคนย้อมก็ขาดทุนล้มละนะ <laughs> เขาเรียกอะไรเจ๊งกลับบ้านเกิดไปแล้วก็ไม่เอาเสื้อมาให้ผมเลยผมนี่คิดถึงเสื้อที่ราชภัฏสุรินทร์ให้ราชภัฏสุรินทร์ถ้าได้ยินนะครับขอใหม่ ผมจะได้ไปใส่งานศพเพื่อนฝูงต่างๆญาติพี่น้องเพราะว่าย้อมให้เป็นสีดำหายไปเลยผมจะไม่มีเสื้อสวยแบบคนรวยๆพวก มีกินมีใช้ที่ทำเนียบรัฐบาลพวกนี้หรอกนะครับแต่ว่า ก็ขอบคุณทำให้ผมไปค้นว่ายุแยงนี่มันคืออะไรคือผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเขาถามนายกแพทองธารเกี่ยวกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญว่าจุดยืนมันอยู่ตรงไหนคือ มันก็แปลกเขาจะช่วยน้ำท่วมอะไรต่ออะไรกันนะครับกันแบบโหน่ากลัวมากนะครับที่ เชียงราย โหภาพมันยิ่งกว่าสึนามิที่ญี่ปุ่น ตอนที่รุนแรงหรือว่ามันก็ทั้งสึนามิแถว มหาสมุทรอินเดียภูเก็ตเมื่อสมัยก่อนอีกนะครับ คือมันมาอย่างเร็วจนเป็นภาพที่หา มันหดหู่มันเศร้าหัวใจแล้วจะช่วยชาวบ้านยังไงจนป่านนี้ยังไม่มีการประกาศ ภาวะฉุกเฉินวินาศภัยทางธรรมชาติ รุนแรงเพื่อจะช่วยอย่างฉับพลันได้คล่องตัวก็นี้ก็จะหาเยียวยามาถอดบทเรียนอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่นายกก็ห่วงเรื่องน้ำท่วมครับอย่างนั้นก็อย่ามาถามอะไรเรื่องรัฐธรรมนูญคล้ายๆจะมายุแยงฉันคุณแพทองธารใช้คำว่ายุแยงครับ ไอ้ผมก็นึกบอกว่าเอ้ามันหน้าที่พวกเราไม่ใช่เหรอที่จะยุให้คนตอบนะครับ น้องก็ท่านนายกก็ตอบมาดินะครับคุณแพทองก็ตอบมาจริงๆก็ตอบให้ได้สิว่าจุดยืนเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ตรงไหน ก็โกรธยุแยง ยุแยง แปลว่าอะไรอันนี้เป็นความรู้สำหรับผม เราจะได้ยินคำว่ายุแยงตะแคงรั่วอะไรต่างๆอยู่เสมอในชีวิตเราตั้งแต่เด็กจนโตผู้ใหญ่ก็พูดกันนะครับอย่ามายุแยงตะแคงรั่ว ก็มีหนังสือเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆแบบ ยาวๆเหมาะ ถือในมือนะครับ ผมจะมีไว้บนโต๊ะเอาไว้ ทำงานหรือคุยหรือพูดให้มันถูกต้องเวลาสงสัย เล่มนี้เล่มเล็กนี่เขาเรียกว่าภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยนะครับ มันจะมีเล่มอื่นลักษณะนามอ่านอย่างไรเขียนอย่างไรการใช้กระและกะพร้อมความหมายพวกที่ไปซื้อตามร้านได้นะครับราคาสามสิบบาท ก็พลิกไปที่อันนี้เป็นภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยยุแยง ที่คุณแพทองธารพูด มันมาจากคำเต็มว่ายุแยงตะแคงแซะ นะ หรือยุแยงตะแคงรั่ว ยุแยง ตะแคงแส่ ยุให้รำตำให้รั่ว คือถ้ายุแยงซึ่งหมายถึงยุแยงตะแคงแซะยุแยงตะแคงรั่วยุแยงตะแคง แส่ แปลว่ายุให้ทั้งสองฝ่ายแตกกัน ก็หมายความว่าคุณแพทองธารกล่าวหาผู้สื่อข่าวที่ตั้งคำถามหาจุดยืนเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการยุให้คนทะเลาะกัน ที่จริง พวกรัฐบาลเขาทะเลาะกันอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาถึงวันที่ตั้งคำถามยุแยงเนี่ย ก็เนื่องจากว่า พวกพรรค คุณแพทองธารเนี่ยพรรค เพื่อไทย กับภูมิใจไทยเขาเห็นไม่เหมือนกัน พรรคเพื่อไทยตอนนี้ระหว่างน้ำท่วมประชาชนเดือดร้อนพลัดที่นาคาที่อยู่บ้านพังลงลุยลงน้ำกันไปเป็นหลังๆเนี่ยครับแล้วได้เงินช่วยสองหมื่นเนี่ยครับนะฮะ เอ่อ ปรากฏว่าพรรคของนายกรัฐมนตรี เสนอแนวคิดเรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญบางมาตราเลย จะแก้ไอ้ส่วนที่ว่า ความซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆของนักการเมืองเนี่ยให้มันลดลงได้ไหมคือหมายความว่าจะไม่ได้ไปนับยาวถึงตอนนั้นขอให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตในอดีตเนี่ยกลับมาใช้ความดีงามในยุคหลังๆได้อะไรประมาณนั้นนะครับคือเป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเองให้พ้นผิด แต่พวกพรรค ภูมิใจไทยเขาไม่เอาด้วย เขาตะแคงรั่วกันอยู่แล้วนะครับผู้สื่อข่าวมาถามมันก็แบบ ไม่เป็นที่พอใจของนายก แล้วแกก็ตอบบอกว่าอย่ายุแยง ง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วคำพูดคำถามคำตอบก็เหมือนกับพยายามจะเอาใจนักข่าวดูนักข่าวว่านักข่าวผมดูจากอารมณ์น้ำเสียงแต่บางทีก็พูดแบบกันเองนะเอางี้เนาะนะนี่ <laughs> คำแบบนี้เหมือนหนุ่มสาวพูดกันนะครับ ทำยังไงเราจะเห็นว่านายก ยืนนิ่งๆแล้วก็ฟังคำถามแล้วก็ตอบทุกคำถาม ไม่ต้องสวนกลับมาต่อว่าคนถาม แต่ถ้าเกิดมีอารมณ์นักการเมืองมักจะเป็นอย่างนี้ขออภัยนะครับเป็นข้อสังเกตของผม ในการเป็นนักข่าวมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่ทำงานกับอสมททำข่าวนะเอ่อก็ จะพบ พอเราทำงานนานๆเข้านะครับทำข่าวทั้งในทำเนียบในประเทศต่างประเทศอะไรต่างๆทั้งผมและลูกน้องหลายๆคนเนี่ยครับ เราก็ลงความเห็นว่า ทุกครั้งเวลาเราทำข่าวการเมืองเนี่ย เวลานักการเมืองตอบคำถามไม่ได้ไม่พอใจหงุดหงิดใจ ก็จะโทษสื่อมวลชนก็จะโทษคำถามคำถามนี้ใช้ไม่ได้บางคนเขา แรงกว่าคุณแพทองธารนะครับคำถามที่ใช้ไม่ได้อย่ามาถามผมนะ นะ อย่าถามให้คนทะเลาะกันคุณแพทองธารยังสงบงดงามเพราะเสื้อสวยมั้งนะครับ ก็บอกว่าอย่ายุแยงอย่ายุแยงนี่ก็แรงนะครับเหมือนกับว่าเรามาเสี้ยม นักการเมืองให้ตีกัน ถ้าถาม ว่าสื่อมวลชนมีเสรีภาพที่จะถามอะไรก็ได้ใช่ไหม ตอบว่าใช่ครับ ถามแรงถามไม่แรงนี่เป็น ลักษณะเฉพาะตัวของสื่อมวลชนแต่ละคนนะครับ ผมอาจจะถามสุภาพแต่อาจจะแรงด้วยคำที่มันลึกๆหรือว่าท่านท่านนายกชวนใช้คำแบบมิดโกนอาบน้ำผึ้งสวนกลับมายังเราที่ใช้มิดโกน อาบ ซีรัปอะไรก็ได้นะครับแต่อย่ายุแยงเนี่ย นักการเมืองกล่าวหาหรือกลับมาต่อว่าสื่อมวลชนทุกครั้งประสบการณ์ของผมคือว่ามีปัญหาละ ปัญหาไม่อยู่ที่สื่อมวลชนปัญหาอยู่ที่นักการเมืองเขามีปัญหาของเขาเขาจึงมาโทษเราว่าถามคำถามไม่ถูกต้อง เราก็มักจะแซวกันว่า ตั้งคำถามไม่ตรงคำตอบอันนี้เป็นการแซว <laughs> ก็คือถามอย่างหนึ่งพี่ก็ตอบอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นความรู้ไว้แล้วกันนะครับท่านผู้ฟังท่านหนึ่งอีเมลบอกว่าไม่ชอบฟังข่าวการเมืองเลยแต่ว่าผมก็พยายามทำข่าวการเมืองให้มันบันเทิงเข้าไว้นะครับ แต่ผมชอบทุกข่าวนะครับที่มีประโยชน์ให้อภัยด้วยแล้วกันเราก็จะสลับสลับกันไปนะครับ ยุแยงตะแคงแซะยุแยงตะแคงรั่วยุแยงตะแคงแส่ยุให้รำตำให้รั่ว คล้ายกันนะครับ แล้วคุณแพทองธารก็เลยยุแยงเฉยๆหารู้ไหมว่ามันมีทั้งตะแคงแซะตะแคงรั่วและตะแคงแส่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบกรุณาถามท่านนายกอีกทีแล้วกันนะครับว่าที่ท่านนายกว่าพวกเราว่าเป็นพวกยุแยงเนี่ยท่านหมายถึงยุแยงตะแคงแซะ หรือยุแยงตะแคงรั่วหรือยุแยงตะแคงแส่หรือยุให้รำตำให้รั่วครับรายละเอียดของข่าวท่านตามหาได้ผมเพียงแต่ วิจารณ์ภาษาไทย ว่าหลายๆคำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ถ้าใช้สูตรนักข่าวเก่าอย่างผมคือว่าเริ่มจะมีอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจกับ วิถีชีวิตที่กำลังเป็นอยู่ จึงมาลงเอากับผู้สื่อข่าวอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานยังไม่เป็นทฤษฎีสื่อสารมวลชนหรอกนะครับแต่ทำข่าวมายาวนานจนกระทั่งเลิกทำแล้วก็จะสรุปได้ว่า เขามีปัญหาแต่คราวนี้มันง่ายเพราะว่า คุณแพทองธารมีปัญหา กับ พรรคของคุณอนุทิน ก่อนที่จะมาแถลงข่าวแล้วข่าวก็รู้กันหมดแล้วเขามีปัญหากันเขาก็หงุดหงิดกันพอมาเจอคำถามที่อยากให้ตอบเหมือนที่เขาหงุดหงิดกันนะหรือเขา ไม่มีใครยุแยงคำถามที่มัน มันสะกิดหัวใจเนี่ยก็เลยมาตอบว่าถามงี้ได้ไงเป็นคำถามที่ทำให้คนแตกแยกหรือยุแยงนะครับ มันผมก็เลยสรุปว่าจากประสบการณ์เท่านั้นไม่ใช่หลักทฤษฎีหรือข้อเท็จจริง จากประสบการณ์ทุกครั้งที่ผู้สื่อข่าวโดนต่อว่าจากนักการเมืองแปลว่าความผิดอยู่ที่นักการเมืองเขามีปัญหาเขาจึงตอบไม่ได้ มันท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ลองไปสงบ อารมณ์ใหม่แล้วก็กลับมาตอบใหม่อีกทีเมื่อวานก็ตอบสองครั้งนะครับตอนแรกทีหนึ่งแล้วตอนหลังมันตั้ง โพเดียมตอบอีกทีหนึ่งมันต้องตอบอีกครั้งที่สามมันจะได้รู้เรื่องนะครับว่าเป็นยังไงแล้วต้องประสบการณ์แบบนี้มันต้องสั่งสมไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบปี กว่าจะเป็นผู้นำที่ ผมคิดว่าเป็นผู้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดดูแลประเทศชาติของผมได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับมันทำให้ผมต้องมานั่งหาความรู้ช่วยอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ